องค์พระสัมมาพุทธเจ้า เป็นมิ่งเกล้า มิ่งขวัญ นำศาสนา ให้เรามีธรรมะคู่ประชา สถิตใน โลกาอย่ารู้ ไกล กราบนมัสการท่านพระคุณเจ้า กราบเรียนคณะกรรมการ และขอสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน คณะของดิฉันเป็นตัวแทนจาก โรงเรียนรัตนาเอื้อวิทยา ตำบลแม่สูน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ภูมิใจนำเสนอ นิทานธรรมชาดก ซึ่งได้เรียบเรียงและคัดมาจาก นิทานสหัสวัตถุ ซึ่งตรงกับสำนวนภาษาไทยของเราว่า สิ่งละอันพันละน้อย คือเป็นเรื่องสั้นๆ แต่ได้ใจความดี ทั้งนี้ ได้เพิ่มเติมเนื้อหา เพื่อให้มีอรรถรสมากขึ้น แต่ไม่ผิดไปจากต้นฉบับเดิม โดยมีคณะผู้เล่านิทาน ดังรายนามต่อไปนี้
สวัสดีครับ กระผม เด็กชายวัชระทรัพย์เจริญกุล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน เด็กหญิงวริษาอุ่นจันทร์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน เด็กหญิงสาวิตรี คุ้มคำ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน เด็กหญิงพันธิรา ศรีใจ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
และดิฉัน เด็กหญิงปาลิตาปัญญาศรี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ ผู้สนับสนุนและกำกับบท ผู้อำนวยการ นายพงธาดาสุภาแสน ผู้เขียนบทและฝึกซ้อม คุณครูราตรียองคำ และคุณครูเปรมกมลมาคติยะ และต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังนิทานธรรมชาดกเรื่อง พระราชาผู้รู้เสียงสัตว์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นท้าวสักกะอยู่บนสวรรค์ สมัยนั้น พระเจ้าเสนกะ ครองราชสมบัติในเมืองพาราณสี วันหนึ่ง พระราชาเสด็จประพาสเมือง มีนาคราชตนหนึ่ง กำลังเที่ยวจับเหยื่อบนบกกินอยู่ ถูกเด็กและชาวบ้านเห็นเข้า ก็เข้าใจว่าเป็นงูยักษ์ จึงช่วยกันเอาไม้ทุบตี ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่พระราชาเสด็จไปถึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไร
อะไรเนี่ยตัว
โอ้ตัวอะไรอ่ะ
เนี่ย
ตัวโตจังเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
งูหรือเปล่าเนี่ยทำไม
เฮ้ย
เฮ้ยงูนี่นะ
ตัวใหญ่จัง
ตัวใหญ่จังเลยอ่ะโอ้โห
หาไม้มาเร็วเร็วมาช่วยกันตีหน่อย
เฮ้ยพวกเรา
โอ้ย
นี่แน่
ช่วยกันตีงู
เอาเร็ว
นี่แน่
หน่อย
เอาตีอีก
นี่แน่
เอาอีกเอาอีก
เอาอีก
นี่แน่
นี่
เอาเลย เอาเลย
พวกเจ้าทำอะไรกันน่ะ
เออ คือพวกหม่อมฉันเห็นว่าเป็นงู เกรงว่าชาวบ้านจะได้รับอันตรายเพคะ ก็เลยช่วยกันฆ่ามันเพคะ
โอ้ อย่าเลย อย่าทำร้ายมันเลย เจ้าเห็นไหม นี่ไม่ใช่งูธรรมดานะ
อ้าว แล้วถ้าไม่ใช่งูธรรมดา แล้วมันเป็นอะไรล่ะเพคะ
นี่มันนาคราชไม่เห็นหรือ
ฮะ
นาคราช
นาคราช
อุ้ยน่ากลัวจังเลยหนีเร็วหนีเร็ว
พวกเราหนีแล้ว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 
เป็นอย่างไรบ้างท่านนาคราช เจ็บมากไหม
ข้าไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าท่านมาช้ากว่านี้ข้าคงไม่รอดแน่ ข้าต้องขอบใจท่านมาก ที่โปรดเมตตาข้า บุญคุณครั้งนี้ข้าจะไม่ลืมเลย
ฝ่ายนาคราชเมื่อมีชีวิตรอดกลับไปที่อยู่ของตนได้ ก็สำนึกในบุญคุณของพระราชา ตกดึกเวลาเที่ยงคืน จึงได้จำแลงตนเข้าเฝ้าพระราชาถึงที่บรรทม และมอบแก้วแหวนเงินทองให้พระราชา พร้อมกับผูกมิตรภาพเป็นพระสหายกัน นับตั้งแต่วันนั้น พระราชาจึงมีแขกเป็นนาคเข้าเฝ้าอยู่เสมอทุกคืน
อ้าว ท่านนาคราชนั่นเอง มีอะไรหรือท่าน
ข้าซึ้งในน้ำใจท่านมาก ท่านเสนกะ วันนี้ขอมอบแก้วแหวนเงินทองนี้ให้กับท่าน มันอาจจะมีค่าเพียงเล็กน้อย เทียบไม่ได้กับน้ำใจของท่านที่มีให้กับข้าหรอก รับไว้เถอะ
ท่านไม่ต้องลำบากก็ได้ ของพวกนี้เรามีอยู่มากมายแล้ว
ไม่เป็นไร อืม มีอีกเรื่องหนึ่ง ถือว่าเป็นการตอบแทนที่ท่านช่วยชีวิตข้าไว้ในครานั้น ข้าจะส่งนางนาคมาคอยรับใช้ท่าน ในยามที่ท่านเดือดร้อน นางนาคจะเป็นผู้ส่งข่าวให้กับข้าเอง
อืม ก็ดีเหมือนกันนะ ขอบใจท่านมาก ท่านนาคราช
อยู่ต่อมา นาคราชได้มอบหมายให้นางนาคผู้ที่ไม่เคยอิ่มในเรื่องกามารมณ์ตนหนึ่ง มาประจำอยู่ข้างพระเจ้าเสนกะ เพื่อทำหน้าที่ปกป้องและส่งข่าวแก่ตน ยามพระราชาต้องการความช่วยเหลือ พร้อมกับมอบมนต์บทหนึ่งให้พระราชาไว้ ใช้ร่ายในคราวไม่เห็นนางนาคตนนั้นอยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้าเสนกะเสด็จประพาสสวนหลวงพร้อมด้วยบริวาร
น้องเทวี ลงมาเล่นน้ำกับพี่เถิด
เดี๋ยวก่อนเพคะ น้องปลดสร้อยสังวาลก่อนนะเพคะ
เอ๊ะ นางนาคมันหายไปไหนเนี่ย มีใครเห็นนางนาคบ้าง
หม่อมฉันก็ยังไม่เห็นเหมือนกันเพคะ
อืม ข้ารู้แล้วว่านางอยู่ที่ไหน โอมเพียง
ว้ายอะไรกันเนี่ย
ข้านี่แหละที่จะต้องถามเจ้า เจ้าหายไปไหนมา
ข้าก็อยู่แถวเนี้ยแหละพี่คะ ไม่ได้ไปไหนสักหน่อย
เจ้าไม่ต้องมาโกหกข้า เจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นใคร เจ้าแอบมาทำอะไรที่นี่ คิดหรือว่าข้าจะไม่รู้ ข้าต้องลงโทษเจ้าแล้วล่ะ ทหาร เอาไม้ไผ่มาสิ ข้าจะตีนางนาคให้มันหลาบจำ นี่แน่ จำไว้ นี่แน่ ไปทำอีก นี่แน่
โอ๊ย โอ๊ยท่านพอแล้ว ข้าเจ็บ ท่านจำไว้เลยนะ ข้าจะไปบอกนายของข้า เจ็บครานี้ข้าจะไม่ลืมเลย
นางนาค เจ้ามาอยู่ในเมืองของข้า เจ้าก็ต้องทำตามธรรมเนียมของบ้านเมืองข้า หากเจ้าทำผิดทำนองครองธรรม ข้าต้องลงโทษเจ้า เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับคนอื่นๆต่อไป
นางนาคโกรธพระราชามาก จึงกลับคืนที่นาคพิภพ รายงานให้นาคราชทราบว่า
โอ๊ยเจ็บเหลือเกิน เป็นเวรเป็นกรรมของข้าอะไรก็ไม่รู้ โอ๊ย
เจ้าเป็นอะไรนางนาค เจ้ากลับมาทำไม ทำไมไม่อยู่รับใช้สหายข้า
ก็สหายของท่านนั่นแหละที่ตีข้า ข้าจึงกลับมานี่แหละ ถ้าท่านไม่เชื่อ ท่านดูรอยตีนี่สิ โอ๊ย
อืม ทำขนาดนี้ ไว้หน้าข้าเลย เราคงจะเป็นสหายกันไม่ได้อีกแล้ว ทหาร มานี่
นาคราชไม่รู้ความจริง หาว่าพระเจ้าเสนกะดูหมิ่นคนของตน จึงส่งนาคทหารจำนวนสี่ตน ไปทำลายที่บรรทมของพระราชา เมื่อทหารทั้งสี่ตนไปถึงที่บรรทม ขณะจะลงมือทำลายนั่นเอง ก็ได้ยินคำสนทนาของพระราชากับพระเทวีว่า
น้องนาง เธอรู้ไหมว่านางนาคหายไปไหน
น้องก็ไม่ทราบเหมือนกันเพคะเสด็จพี่
วันนี้นางนาคได้ทำอนาจารกับงูน้ำตนหนึ่ง พี่จึงเอาไม้ตี
นางคงโกรธเสด็จพี่มาก และหนีกลับไปรายงานให้สหายของเสด็จพี่ทราบแล้วล่ะเพคะ
พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ สงสัยงานนี้จะทำลายมิตรภาพเสียแล้วล่ะ ภัยกำลังจะเกิดขึ้นแก่พวกเราเป็นแน่แท้
เมื่อพวกทหารได้ยินดังนั้น จึงกลับไปรายงานความจริงแก่นาคราช
นางนาค นางนาค มานี่
เพคะเพคะมาแล้วเพคะ
ข้ารู้ความจริงทั้งหมดแล้ว เจ้าเป็นนางนาคที่ทำผิดอย่างมหันต์ ข้าสั่งให้เจ้าไปดูแลพระเจ้าเสนกะ เจ้ากลับเอาเวลาไปทำอะไรกับงูน้ำงั้นหรือ เจ้ารู้หรือไม่ ทำให้ข้าอับอายยิ่งนัก แล้วยังใส่ร้ายพระเจ้าเสนกะอีก เป็นสิ่งที่ข้าไม่สามารถให้อภัยกับเจ้าได้ ข้าจะลงโทษเจ้า ให้เจ้าอยู่ในคุกหลวงใต้นาคพิภพ เป็นเวลาหนึ่งร้อยปี
ท่านนาคราชข้าขอโทษ ข้าผิดไปแล้ว ให้อภัยข้าด้วยนะเพคะ ท่านนาคราช ข้าสำนึกผิดแล้ว ท่านนาคราช ท่านนาคราช
ฝ่ายทางนางนาค จึงเข้าเฝ้าพระราชาด้วยตนเอง และเล่าความจริงให้พระราชาฟัง พร้อมกับขอขมาพระองค์ และนาคราชก่อนกลับเพื่อเป็นการไถ่โทษ นาคราชจึงมอบมนต์วิเศษสัพพรุชนะ ที่สามารถฟังเสียงสัตว์ทุกชนิด ให้พระเจ้าเสนกะพร้อมกับกำชับไว้ว่า
สหาย มนต์นี้มีค่ายิ่ง ท่านอย่าได้มอบต่อให้ใครเป็นอันขาด ถ้าท่านจะมอบให้ใครแล้ว ท่านต้องฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดเข้ากองไฟ
เหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอท่าน
ท่านต้องให้คำมั่นสัญญา ว่าจะไม่มอบมนต์บทนี้ให้ใครต่ออีก
ตกลงท่านนาคราช ข้าให้คำมั่นสัญญากับท่านว่า ข้าจะไม่มอบมนต์วิเศษนี้ให้ใครเป็นอันขาด
ตั้งแต่นั้นมาพระเจ้าเสนกะก็ทรงสำราญกับการฟังเสียงสัตว์พูดคุยกัน วันหนึ่ง พระองค์ประทับที่ท้องพระโรง เสวยของจิ้มน้ำผึ้งน้ำอ้อยอยู่ ก็บังเอิญมีน้ำผึ้งและขนมตกลงที่พื้น มดแดงตัวหนึ่งเห็นเข้า ก็รีบตะโกนร้องเรียกพวกพ้องของมันว่า
เฮ้ย พวกเราถาดน้ำผึ้งหม้อน้ำอ้อยแตกแล้ว หม้อขนมคว่ำที่ท้องพระโรงมาช่วยกันกินเร็ว
อร่อยจังเลย หวานหวาน
<laughs>
พระราชาทรงสดับเสียงร้องบอกกันของมดแดงแล้ว ทรงพระสวน พระเทวีประทับอยู่ใกล้จึงสงสัย แต่มิได้ถามอะไร ในเวลาบรรทมพระเทวีจึงทูลถามพระราชาว่า
เมื่อยามบ่ายเสด็จพี่ทรงประสวรอะไรหรือเพคะ
ไม่มีอะไรหรอกน้องนาง
จริงเหรือเพคะ ได้โปรดบอกน้องเถิดนะ นะนะเสด็จพี่ทรงเล่าให้น้องฟังหน่อยนะเพคะ น้องอยากรู้เหลือเกินเพคะ
มันเป็นความลับนะน้องนาง แต่เมื่อน้องนางอยากรู้ พี่ก็จะบอกให้ เข้ามาใกล้ๆพี่ พี่จะเล่าให้ฟัง
พระองค์จึงเล่าความจริงให้พระเทวีฟัง พระเทวีจึงทูลขอเรียนมนต์ด้วย พระราชาเมตตาในพระเทวีจึงยอมตาย ตกลงใจจะมอบมนต์ให้พระเทวีเรียน รุ่งเช้าขณะที่พระองค์ทรงเทียมรถม้าเสด็จไปประพาสสวนหลวงนั้น พระโพธิสัตว์ทรงทราบเรื่องราวต่างๆ จึงพานางสุชาดามายังสวนหลวง จำแลงตนเป็นแพะสองตัวผัวเมียอยู่ข้างทาง แพะตัวผู้กำลังท่าทางจะหอมแก้มแพะตัวเมีย ม้าเทียมรถจึงพูดกับแพะว่า
ฮี ฮี เพื่อนแพะเอ้ย เจ้านี่โง่สมกับคำเขาว่าจริงๆ ไม่รู้จักอะไรควรทำในที่แจ้ง อะไรควรทำในที่ลับเลยนะ ฮี ฮี
สหายเอ้ย แกนั่นแหละโง่ ถูกเชือกรัดคอไว้ มีเชือกมัดปาก เวลาเขาปล่อย แกก็ไม่หนีไป เอ ข้าว่าพระเจ้าเสนกะโง่กว่าซะอีกนะ
ฮี ฮี แพะเอ้ย ที่ว่าข้าโง่นะข้ารู้ แต่ที่ว่าพระเจ้าเสนกะโง่นะ เพราะเหตุใดล่ะ ฮี ฮี
เพราะเรียนมนต์นะสิ พระเจ้าเสนกะสละชีวิตตน เพื่อให้ภรรยาเรียนมนต์ สุดท้ายตัวเองก็จะตาย ถ้าไม่เรียกว่าโง่ จะเรียกว่าอะไรนะ
พระราชาซึ่งแอบสดับฟังอยู่นั้นก็ตรัสขึ้นมาว่า
แพะเอ้ย ถ้าเช่นนั้นเจ้าจงบอกมาว่าข้าควรทำอย่างไร
มหาราชเจ้า ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่รักเท่ากับชีวิตของตน คุณไม่ควรให้ตนพินาศ ไม่ควรละทิ้งยศ เพราะคนรักเพียงอย่างเดียว
ว่าแล้วก็แสดงตนเป็นพระโพธิสัตว์ให้พระราชาเห็น พระราชาจึงตรัสถามไปว่า
เทวราช ข้าพระองค์ได้ตรัสกับนางเทวีไปแล้ว จะทำอย่างไรดีล่ะทีนี้
มหาราชเจ้า ความเสียหายจะไม่มีแก่พวกท่านทั้งสองพระองค์ หากพระองค์บอกว่า ข้ายกครูในการเรียนมนต์สัพพรุชนะ ใครจะเรียนมนต์ต้องถูกเฆี่ยนตีหนึ่งร้อยที ข้าเชื่อว่าพระนางเทวี จะไม่เรียนเอง
พระราชารับฟังคำที่พระโพธิสัตว์พูดแล้ว เมื่อเสด็จกลับเมือง ก็ทรงรับสั่งให้พระเทวีเข้าเฝ้า แล้วตรัสบอกกับนางไปว่า
เทวีน้องรัก พี่คงบอกมนต์วิเศษเปล่าๆไม่ได้หรอก เพราะพี่เพิ่งรู้มาว่า หากใครที่คิดจะเรียนมนต์ต้องมีค่ายกครู โดยต้องถูกเฆี่ยนตีหนึ่งร้อยที น้องยังจะเรียนอีกหรือไม่
น้องยินดีที่จะให้เสด็จพี่เฆี่ยนตีเพคะ เชิญเสด็จพี่นำไม้หวายมาเลยเพคะ
ทหารนำไม้หวายมาให้ข้า
โอ๊ย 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 ไม่เอาแล้วเพคะ น้องเจ็บเพคะ น้องไม่เรียนแล้วเหรอเพคะ โอ๊ย
นับตั้งแต่วันนั้นมา นางเทวีก็ไม่กล้าเอ่ยปากขอเรียนมนต์อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การตอบแทนพระคุณผู้ที่ช่วยเหลือเราเป็นสิ่งที่ดี ที่เราควรปฏิบัติ แต่สิ่งที่เรามอบกลับคืนไปนั้น ควรเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นไม่เดือดร้อน คณะของพวกเราโรงเรียนรัตนาเอื้อวิทยา ก็ขอขอบพระคุณ ท่านผู้ฟังและคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ